สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบกับบ่าวโทนครับพี่น้องนี่คลิปนี้พามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปนะครับ
อย่างนี้
ของสองแม่ลูกนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
เหมยลี่บิวตี้ซาลอนกับน้องมิ้นนะครับเป็นลูกสาวคนโตของเหมยลี่ครับ
ยกขาขึ้น เอาขานี้ขึ้นตัวฝั่งนี้
นี่สำหรับการถ่ายทำตอนนี้นะครับ
หมุนเหมือนที่สอนหมุนหนึ่งสองสาม
ลูกนะเป็นคนเต้นเก่งนะครับ แต่ว่า
อย่าเอาไหล่มาด้วย
แม่น่ะก็มักเต้นคือกันนะครับ แต่ว่าเต้นบ่บ่ฮู้สิเต้นจั่งใดนะครับ ตอนนี้ลูกก็เลย train ให้ครับ
งอไปตัวซี่กัน
อ่า
งอไปตัวซี่แล้วต้องเอาดากคืน
นะดูครับ โคนนะต้องมีคนมีเอวนะครับ
ให้งออย่างนี้เห็นไหมงอ
โยกย้ายสายสะโพกนะครับนะ ส่วนบ่าวโทนเป็นเบื้องหลังนะครับ คอยถ่ายเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ เพิ่นกำลังถ่ายคลิปกันอยู่จังซี่นะครับ ก็ให้เพิ่นถ่ายไปครับ เฮาก็เป็นคนถ่ายเบื้องหลังนะครับ
แล้วหมุนออกเฮ็ดหนัง
ถ่ายคลิป เรียวลงเบื้องหลังนำนะครับ แล้วก็
เอาก็หมุนออกไง
นี่คลิปนี้จะเป็นคลิป YouTube นะครับ ลง YouTube นะครับ
ไม่เคยไม่หมุนเอาไว้ อย่างนี้ อย่างนี้
เนี่ยนี่คือความพยายามนะครับ เราจะให้โลกได้รู้ว่าการเต้นทำให้เราอารมณ์ดีนะครับ นี่
เอ้ยแม่
เฮ้หลังจากปิดร้านนะครับตอนนี้สองทุ่มแล้วนะครับ
แม่ต้องเล่นหมุนบ่อยๆ
ปิดร้านแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวย หรือว่าจะเป็นร้านหอมกระเทียมเราปิดแล้วนะครับ
เออแม่ก็เอาขาลง
ตอนนี้ก็ได้เวลาผ่อนคลายนะครับ เราก็จะมาโยกย้ายสายสะโพกกันนะครับ
ไม่เห็นไหมเน้นตูด เน้นตูดกับเอว
เพิ่นนะเน้นตูดกับเอวนะครับ
เอาตูดเอาตูดไปกว้างๆอ่ะนั่นแหละแบบนั่นแหละเอาตูดกว้างเลยควงกว้างไปเลย นั่นแหละเออ
นะอันนะ
แบบนี้แหละ ถ้าอยากให้ขาถ้าอยากให้ขาไปให้เหยียบแบบนี้ นี่เอาตีนงอ
เซ็กซี่ล่ะ
แต่ไม่ได้เจาะให้แบบเจาะแรงมากให้เอาแค่เบาๆให้เอาตรงเนี้ยเป็นหลักเป็นฐานตรงนี้มันเป็นแบบขากล้ามเนื้อให้มันแบบนี้เฉย หมุน หมุนให้เอาฝั่งนี้ขึ้นไปสูง แม่ทำไมหมุนมาอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ หมุน เอออย่างนี้เอาทำไม ก็ไป ไป ไม่ก็แค่เอ็นตัวไปอย่างนี้ เนี่ยก็หมุน หมุนอยู่หมุนแล้วก็เอ็นตัวมา เอาเอาตัวออกมาอย่างนี้ด้วยตอนหมุนเลย เอออย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เอ็นตัวไปแล้วก็เอาตัวไป
นะอ่ะ
แต่เอวมันเหมือนเอวมันอยู่ที่ช่วงตรงนี้เหมือนเดิมมันแค่เอ็นมาเอ็นไปเฉย
โยกไปโยกไป
ใช่ นั่นแหละ
พรุ่งนี้ก็จะเป็น
ก็นั่นแหละ
ตลาดนัดไผ่บึงนะครับวันที่ยี่สิบ
เติมตัวไปข้างหน้าแค่เติมตัวไป
ก็สิไปทำเรื่อง
แล้วเติมมาข้างหลัง มันจะล้ม
ลงทะเบียน
จะเติมไปข้างหน้า
ร้านค้าของโครงการคนละครึ่งนะครับ
นั่นแหละมันก็เติมข้างหลัง
พี่น้องช่วงนี้ โอ้ย ธนาคารกรุงไทยสาขาใดก็เต็มอะหยะ
ไม่ต้องเติมหนักมากก็ได้ ไม่ก็ไม่ต้องเติมหนักมากก็ได้
เต็มอะหยะนะครับ อยู่ไผ่บึงบ่มีธนาคารกรุงไทยนะครับ ถ้าบ่ไป ขุนหาญก็ต้องไปขุขันธ์นะครับ ถ้าบ่ไปขุขันธ์ก็ต้องเข้าศรีสะเกษนะครับ จั่งค่อยสิทำเรื่องได้ เพราะว่าก่อนอื่นเราก็ต้องไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพไปกรุงไทยก่อนนะครับ เก็บเปิดบัญชีก็ห้าร้อยนะครับ เปิดบัญชีเสร็จแล้วก็ต้องมาทำเรื่องขอยื่นขอนะครับ เพื่อที่จะเปิดในแอปถุงเงินนะครับ เพื่อที่จะรับสแกนค่าสินค้าคนละครึ่งนะครับ
อันนี้แม่
สินค้าของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็จะมีสินค้าอุปโภคบริโภคเล็กๆน้อยๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นไข่ไก่นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารน้ำพวกนี้นะครับ กะเครื่องดื่มก็จะเป็นพวกนมนะครับ น้ำอัดลมอย่างซี้นะครับ ที่เราสามารถสแกนคนละครึ่งได้นะครับ
แม่เอาไปกัน
หอมกระเทียมเป็นหลักนะครับ บ่ว่าจะเป็นหอมแห้ง หอมแดง พริกแห้ง กระเทียมนะครับ
แม่เรียน
หรือว่าจะเป็นหอมพันธุ์
อะไรลูก
หอมปลูก หอมแบ่ง หอมแดง หอมแนว
เป็นความ
แม่นหมดนะครับ มีหมดนะครับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ
เดียว มันคือ
หรือว่าสิโทรมาสอบถามได้ครับนะครับ ช่วงนี้นี่หอมแดง หอมแบ่งมันพร้อมที่จะ
แม่แบบนี้ใช่ไหมคือแบบ
ปลูกแล้วนะครับ ราคาตอนนี้ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ขยับขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เท่าตัวของเดือนที่แล้วเลยนะครับตอนนี้ราคาหอมปลูกนะครับ
เดี๋ยวแม่ก็ทำอะไร
ตอนนี้อยู่ที่โลละเจ็ดสิบนะครับ อาทิตย์หน้าคาดว่าน่าจะขึ้น แปดสิบเก้าสิบ
ขายืดหายใจด้วย
นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ขึ้นไปสูงสุดก่อนปีใหม่อยู่ที่ สองร้อย อัพเลยนะครับ สำหรับหอมแบงหอมแดงนะครับ หอมปลูกนะครับ นะ โยกย้ายเข้าไป โยกย้ายสายสะโพกเข้าไป สองแม่ลูกนะครับ เมื่อกี้นั่งถอนผมงอกให้กันอยู่นะครับ ตอนนี้มาเต้นแล้วนะครับ เต้นแล้วจักหน่อยก็ไปหากินข้าวอาบน้ำนอนครับ
แม่หมอลำไหม
นี่คือการรีแลกซ์นะครับ ผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่เราทำงานมาทั้งวันนะครับ
ไม่มันเพลงมันมีเพลงนี้เพลงนี้หรือเปล่าตรงนี้ เป็นเพลงที่อะไร นี่แม่สมมติแม่เต้นใช่ไหมแม่เต้น
ซ้อมกันอยู่ครึ่งชั่วโมงนี่เต้นได้จักคลิปยังเนี่ย นะเอาเข้าไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับตอนนี้ยังไม่ได้สักคลิปนะครับ
อะไรเขาเรียนไม่เคยเลย
อืม
ไม่เพียง
อือฮึ
ทำเหมือนเขาไง ก็ไม่ทำเหมือนเขาไง ก็มันเพลงนี้เพลงจริงมันฮิตนะเนี่ยถ้าแม่เต้นเป็นมันติด ไม่แม่ต้องเต้นอย่างนี้ อย่างอย่างสุดฝั่งนี้สุด มันที่สุดมันก็โพสเออ ประมาณนี้แหละ แม่เต้นแม่ต้องเต้นอย่างนี้
จากเพลงอะไร
ประมาณนี้เลย กรอบมันมี เอาอันเอาอันเอาคิดอะไรอันนึงบางทีก็มันสวยไม่
อ้าวได้เลือกกันได้แล้วเอาที่เอาเพลงนี่แหละวันไหนเอา
ขวาก่อนเด้อ
เอา ม่วนกัน
แม่
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงได้กี่คลิปแล้ว
เอาฟิลเตอร์สวยๆเอาฟิลเตอร์สวยๆ แม่ไปข้างหน้าไปนะ แม่บังได้ทำไม แม่อยู่เฉยๆหน่อย แม่อยู่ นั่นแหละขวาก่อนเลย
<laughs> น่าสิได้และละคลิปหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่น้อง อ่ะฝากติดตามครับสิมีเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้สักก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ